สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมน้องฟองทิพย์เชียงตุงนะคะ นี่ก็น้องฟองก็จะพาไปนาอีกแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศก็หนาวอยู่ แต่ว่าตอนเช้าไม่มีหมอกเหมือนฝนจะตกค่ะวันนี้ น้องฟองจะพาพี่ เอฟ ซี ทุกท่านไปชมบรรยากาศที่นาปลูกกระเทียมนะคะ วันนี้ก็ช่วงปลูกกระเทียมเนาะของน้องฟองนี่ยังไม่ได้ปลูกสักนิดเลยนะคะ เอ่อจะไปปลูกวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ทุกวันก็แกะกระเทียม แล้วก็เอ่อ เกะกระเทียม เกะกระเทียมเสร็จแล้วก็แม่ก็ไปทำพื้นที่ที่จะปลูกกระเทียมนะคะ แต่วันนี้ก็ทำพื้นที่มันก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เอ่อจะไปปลูกกระเทียมนะคะ แม่ก็ไปก่อนแล้วน้องฟองยังไม่ไป <laughs> ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จ เอ่อกินข้าวแล้วก็จะตามแม่ไปทีหลังค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศมืดๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะดู ชมบรรยากาศ บ้านนะคะ อ่านี่ แต่ก็หนาวหนาวอยู่นะคะ หนาวอยู่ค่ะ น้ำมูกไหลเลย ต้องกินยาแล้วล่ะ หนาว แต่ว่าเหมือนฝนจะตก เดี๋ยว ฟองจะพาพี่ เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศที่นาอีกครั้งนะคะ ไป ดูเขาปลูกกระเทียมกันนะคะ คนเชียงตุงปลูกกระเทียมมันจะเหมือนที่ไทยไหมเนาะเขาปลูกเหมือนที่ไทยไหม ปลูกกระเทียมปลูกยังไงอ่า เดี๋ยว เหมือนปลูกเหมือน หมู่บ้านอื่นๆกับหมู่บ้านนี้เอ่อคนละหมู่บ้านนะคะ แต่ก็เขาปลูกก็ยังไม่เหมือนกันนะคะ ปลูกคนละวิธีนะ เหมือนเมืองยางก็จะปลูกอีกแบบนึง เชียงตุงก็จะแบบนึงนะคะ ทำเหมือนเมืองยางนี่โหกระเทียมนี่จะใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นกระเทียมแบบใหญ่ที่สุดกระเทียมแดงนะคะ กระเทียมแดง แต่ ตอนนี้ก็น้องฟองก็ พาพี่ เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศที่นาไปดูคนเขาปลูกกระเทียมกันนะคะ เอ่อยายก็เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อวานนะคะ มีหลายขั้นตอนเราไปดูกันเลยนะคะ พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวน้องฟองพาไปชมค่ะ ก็น้องฟองก็เดินออกจากบ้านมาแล้วนะคะ ถึงที่นาแล้ว ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ที่นากับ ที่บ้านของน้องฟองเดินมาไม่ถึงห้านาทีค่ะ ตรงนี้ก็มาถึงที่นาแล้วนะคะ เอ่อ อื้อหือ ปัดปัด หนาวหนาว อย่าเพิ่งเบิกกันไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะคะ จะไปในเมืองก็อันตรายเนาะ ได้ยินข่าวว่าเขาจะปิดหมู่บ้านด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะปิดไหม ตอนนี้ก็พามานาบ่อยๆก็แล้วกันค่ะ <laughs> นี่นะคะ ถึงนาละ แม่ก็จะขุดห้องแบบนี้นะคะ จะเอาน้ำมาใส่บรรยากาศที่นาวันนี้นะคะ ไม่ ไม่มีหมอกเยอะ เน็บคนเดียวครับ
ง่ายมาก
ห้องมันเนี่ยตุ้ยไปทางไหน
ตัดใหม่ที่สามหัวตัดปันมันให้หัวโตใช่ไหมตัดได้ผากันมันนะมันไม่ยิงเป้เนาะ
อืม
มันเป้แหงนะต้องกาวกับน้องเฮ็ดกันด้วยนะ
แบบมันหนึ่งว่ะแต่มันคืออุดจ่อยจันมันนะสิ
เออ
แม่เน็บหัวหอมอ่ะ <laughs> กำตีนี้จะเรียกว่าเน็บหัวหอม
อืมโอ้ฮะ
มันเป็นหอมแรงนะคะ หอมแรงหอมแรงกระเทียมแดงอีหน่อยอีแหน่
รอกันอยู่นี่เนาะ
อืมชิ้นหูเนี่ย
อืมอันนี้ฮะ
แดดก็หมอก
อืม
แดดก็ไม่ออกเลยค่ะวันนี้
ออกก็ยังดีก็ออกมาเขาก็ตาละทำงานเนี่ย
ดูแม่ปลุกกระเทียมไปขนมก็เอาจอนมากลาง
อืมอยู่กันนะวะ
อืม
ก็เพิ่งกลางให้เตะว่าค่ะสองพอแล้วสิเจ้ามันเด็ดออกมาเอาเนี่ยกุ๊บมากลางหัวเนี่ยนี่เออมันอันก็ดีไปนี่ฮะทำซึ่งแต่ว่าไอ้น้อยไปหาต่างต่างก็ไม่ได้
นี่กระเทียมแดง ปลูกหัวหอมปลูกหัวหอม ใครสนใจมาช่วยปลูกไหมคะ ช่วยกันปลูกนะคะ กับแม่ จะเน็บ เน็บเหมือนอีกเน็บ เป็น แถวเป็นแถวไปนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
อืม อืม อืมว่าเออ อืมเยี่ยม
นี่ตอนนี้ก็กำลังจะไป กินข้าวที่บ้านนะคะ <laughs> เสร็จไปครึ่งหนึ่งค่ะยาย <laughs> กินเกลือได้ นี่ได้อะไรมา เป็นบอกไม้ได้อะไรมาดูข้างในนะคะว่าจะเป็นอะไร ข้างในมันจะเป็นอะไรเนาะ โอ้ยโอ้ยออกได้ปะเนี่ย ข้างในไม้บอกไม้นี่จะเป็นอะไรนะคะ <laughs> หนอนไม้ไฟ เออสายไฟไง
มันทำไว้ มันก็จะดอมเลย เนี่ยโก้ไอ้โก้โก้ โก้ต่อยก่อนนะกันไม่ไอ้ก่อนนะกว่าไปอ่ะ โอ้มันทำไม่กันนะ
ไง บอกมันไงนะ ข้างในมัน มีอะไร <laughs> หนอนไม้ไฟนะคะที่คือเข้าไปเอามาอีกแล้วนี่จะได้กินหนอนไม้ไฟอีกแล้วนะคะ เต็มบอกเลยค่ะ เต็มบอกเลยเต็มบอกไม้เลยดู ดูค่ะ อืม ฮะ ถ่ายวิดีโอ นี่ เตรียมก็บอกเลยได้กินอีกแล้วนะคะ เม่ ที่นี่เรียกว่าเม่ หนอนไม้ไฟ
มา อยากเข้าวะ
เอามาทันค่ะ
อืมไกลแบบนี้แหละ
นี่ก็จะกลับบ้านเดี๋ยว จะพาพี่ เอฟ ซี มาดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ปลูกกระเทียมอีกเดี๋ยวมาดูกันค่ะเอตอนนี้ก็กลับมาปลูกกระเทียมอีกแล้วนะคะนี่ ปลูกกระเทียมอีกแล้ว มาค่ะใครมีใจอยากมาช่วยน้องฟองปลูกกระเทียมไหมคะ อยู่ที่นาบรรยากาศก็ดีนะคะนี่ท้องฟ้าสีฟ้าเลย อากาศดีๆ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เอาเข้าออกก็ปลูกกระเทียมนะคะ ปลูกหัวหอม ตรงนี้จะเรียกว่าปลูกหัวหอม ปลูกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะเสร็จค่ะ ปลูกกับแม่นะคะสองคนค่ะ นี่วันนี้ก็น้องฟองก็มาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อวานยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อวานก็เสร็จไปนี่นะคะ แม่ไปเอากุ่นขี้โบนะคะ ปุ๋ยขี้โบมาใส่อยู่นะคะ ปุ๋ยขี้โบขี้ควายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เสร็จไปครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จ เมื่อวานก็ถึงมืดเลยนะคะ ถึงห้าโมงครึ่งเลยค่ะ กว่าจะกลับบ้านนะคะ ถ้าเสร็จขั้นตอนเสร็จมันก็จะเอาเพิงใส่ข้างบนมันนะคะ นี่ เพิงใส่ข้างบนมัน นี่ของยายนะคะ เอ่อ ใส่ได้แบบนี้นะคะ วันนี้ก็บรรยากาศมืดๆนะคะ ตอนนี้ก็ เก้าโมงครึ่งแล้วนะคะ บรรยากาศมืดมากเลยค่ะ ฝนตกนะคะ แต่ไม่ค่อยตกเยอะ บรรยากาศชิลๆ อืม ปลูกกระเทียมอีกตามเคยนะคะ เล็บนี่เจ็บหมดเลยนะคะ <laughs> จิ้มเข้า เอ่อ ดินเนาะ มันแก่น มันอะไร มันแข็งมากเลย วันนี้ก็น้องฟองก็จะมาปลูกกระเทียมอีกนะคะ ปลูกกระเทียมแล้วก็จะไปเอา กุ่นขี้โบ แม่ไปเอากุ่นขี้โบมาใส่อยู่ นี่ ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาเพิงใส่แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ คลิปปลูกกระเทียมของน้องฟองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องฟองทิพย์ด้วยนะคะ กดกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากลากันไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ